ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ได้เอาเงินมาทำเกษตรวันนี้ก็อยู่กันที่จังหวัดอยุธยาเหมือนเดิมนะครับนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็อยู่กับดาวเรือง อายุ ยี่สิบสี่ วันทุกคน นะครับ และนี่ก็คือดาวเรืองอายุ ยี่สิบสี่ วันครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อยากให้ดูแบบใกล้ๆ
เต็มคาราเบลเลยนะ
เราก็จะวางแผนใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะครับ
ตามมา
มีอะไรให้ดูคะ
ตามมาดูค่ะ
ตามไป
ดูน้ำตกค่ะ
อะไรคะ ไหนบอกสิ
น้ำตกซากุไรค่ะ แบบอยากไปตู้ปู
ครับตอนนี้เราก็กำลังเปิดน้ำเข้าแปลงใหญ่นะครับ เพื่อที่จะทำการปลูก ชุดต้นใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้นกล้าอยู่ในถาดเพาะ ยี่สิบสี่ วันแล้วนะครับ โตแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็คือต้นกล้าที่มีอายุ ยี่สิบสี่ วันครับ
เออขึ้นมา
สูงยาวเข่าดีครับผม และข้างหลังนี้ก็เป็นแปลงที่เราจะปลูกดาวเรือง หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เยี่ยมที่จะนะ
ต้นครับ คิดจะปลูกดาวเรืองอย่าลืมคิดถึงร้านนุกดาวเรืองนะครับ
ไม่เป็นไร
ร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ ให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรืองจำหน่ายเมล็ดพันธุ์จำหน่ายต้นกล้าดาวเรืองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ได้เอาเงินทำเกษตรขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ